ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อัปเดตรีวิวหน้าร้านกันอีกสักยกหนึ่งค่ะ ประจำเย็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ จะหมดโปรแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็หมดโปรแล้วค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรงที่ 0804141669 ค่ะ ติดต่อเฮียได้ที่เบอร์ 0850876581 ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะคะ คันแรกที่ว่างอยู่ก็จะเป็น L5018 SP ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็มีผานพวน 6 ใบ ตรงตามรุ่นตามสเปคค่ะ 555,000 บาทค่ะ โปรลด 10,000 บาทนะคะ มีผลเริ่มโปรมาตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาค่ะ จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกานะคะ มีถึงพรุ่งนี้ค่ะ 555,000 บาท จดทะเบียนปี 65 800 ชั่วโมงนะคะ คันนี้ลด 10,000 บาท เหลือเพียง 545,000 บาทค่ะ พร้อมทั้งส่งฟรีให้อีก 300 กม. นะคะ จองเดือนนี้จัดส่งเดือนหน้าก็ได้นะคะ จองเอาโปรค่ะ คันถัดมาค่ะ L5018 เป็นตัว DT ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนใหม่ของตาเพชรค่ะ รถเก็บเช็คสภาพทำสีทั้งคันนะคะ ปกติ 429,000 บาท จดปี 62 ค่ะ ลดราคาให้ 30,000 บาทนะคะ เฉพาะถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะ เหลือเพียง 399,000 บาทค่ะ ปี 62 นะคะ ตัวนี้ L5018 DT ข้างหลังได้เป็นผานใหม่ของตราเพชรเลยนะคะ ใบ 24 นิ้วค่ะ ท่านไหนสนใจก็แวะมาชมมาทดลองขับได้นะคะ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดค่ะ หรือว่าแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านนะคะ ถัดมาค่ะ L5018 เป็นตัว SP ปี 64 ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรค่ะ 469,000 บาทค่ะ คันนี้ก็ลดให้ 10,000 บาทนะคะ คันนี้ก็ลดให้ 10,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L4508 DI เพิ่งเสร็จนะคะ ตัว DI เปลี่ยนท่อให้แล้วนะคะ เป็นท่อใหม่ค่ะ ตัวที่รีวิวในคลิปการทำงานนั้นของเมื่อเช้านี้ยังเป็นท่อเดิมนะคะ ท่อเดิมพ่นสี แต่ตัวนี้แม่ค้าใส่ตัวใหม่ให้เลยค่ะ L4508DI ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวงค่ะ ใบเกตแม่ค้าใส่ให้ใหม่ ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ชุดไฟตาก็ให้ใหม่ค่ะ เบาะก็ให้ใหม่ หลังคาก็ให้ใหม่นะคะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ใส่ให้ใหม่หมดค่ะ ผานมากับผานพวงแบบนี้นะคะ5ใบค่ะ ชุดแขนกลางใส่ให้ใหม่ค่ะ 269,000 บาทค่ะ โปรถึงตัวนี้เป็นรถเครื่องเดิมนะคะ รถเครื่องเดิมรถทางเราไม่ได้ทำเครื่องนะคะ มีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ก็เก็บสภาพให้นะคะ ปกติ 269,000 บาทค่ะ คันนี้เอามาร่วมโปรก็ได้นะคะ เอามาร่วมโปรก็ได้ค่ะ ลดให้ 10,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 259,000 บาทสำหรับ L4508DI ค่ะ จองวันนี้ส่งเดือนหน้าก็ได้นะคะ จองเอาโปรค่ะ จอง 5,000 บาทถึง 10,000 บาทนะคะ L5018DT คันนี้ติดจองอยู่ค่ะ จองเดือนนี้ส่งเดือนหน้านะคะ L3608DT คันนี้ก็ติดจองค่ะ จองเดือนนี้ก็ส่งเดือนหน้าเช่นกันค่ะ MU5501 ค่ะ ปี 62 ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ 449,000 บาทค่ะ ลดให้ 10,000 บาทนะคะ เหลือ 439,000 บาทค่ะ สีเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ฝุ่นค่ะ ไม่ได้ตั้งแต่คันนี้ไปแม่ค้าไม่ได้เอาไปล้างนะคะ ก็เลยฝุ่นก็เลยดูหมองๆนิดนึงนะคะ อันนี้ฟอร์ดตัวนี้ไม่มั่นใจราคากับเฮียนะคะ คันนี้ขอข้ามนะ L4018SP คิดปี 64 ค่ะ เป็นรถตักเป็นตัวคิดที่มี GPS นะคะ 419,000 บาทค่ะ ลดให้ 20,000 บาท เหลือ 399,000 บาทค่ะ จอห์นเดียร์ 5045D หน้าหลังนะคะ ปี 56 339,000 บาท คันนี้ก็ลดให้ 10,000 บาทนะคะ เหลือ 329,000 ค่ะ ฟอร์ด 6,600 หน้าหลังนะคะ ปกติ 255,000 บาท ลดให้ 20,000 บาท เหลือ 235,000 บาท โปรมีถึงพรุ่งนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ผ่านเป็นผ่าน 5 ค่ะ ผ่านพวนผ่าน 5 ค่ะ โปรมีถึงพรุ่งนี้จองวันนี้ส่งเดือนหน้าก็ได้นะคะ ยกล่อง DCK เมตร80 18,500 ค่ะ ถังปุ๋ย 9,900 ริปเปอร์เมตร84 ขาทำมัน 17,000 บาทค่ะ ผาน3ของ32 แรงนะคะ 29,000 บาทค่ะ ผานใหม่ของตราเพชรนะคะ ใบ 22 29,500 หากเป็นใบ 24 38,500 ค่ะ ขุดมันของช่างโย ใส่คูโบต้าตัว L 13,500 ขุดมันของ DCK ใบผานขุด 22 นิ้วแบบปรับได้ 12,500 บาทค่ะ 47 SP ก็กำลังขึ้นงานประกอบอยู่นะคะ รถพวกนี้ไม่ได้ทำเครื่องค่ะ แค่มาเก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ สินค้าใหม่ของโรตารี่โชคชัย1เมตร80 55,000 เมตร60 อยู่ที่ 49,000 ค่ะ ตัวตัดหญ้าของตราเพชรมาตรฐานส่งออกนะคะ โรงงานอย่างใหญ่เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ เมตร20อยู่ที่ 25,500 เมตร40อยู่ที่ 27,500 รับเองหน้าร้านมีโปรส่วนลดให้อยู่นะคะ หรือว่าราคาเต็มจัดส่งฟรีให้ 200 กม.ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ พวก 40 SP คันสวยๆ พวกปี 66 พวกปี 64 ที่ไม่300 กว่าชั่วโมงแม่ค้าส่งออกไปหมดแล้วนะคะ 32 แรงก็ไปแล้ว ตัวนี้เขาประกอบ L4708 ตัว SP อยู่ค่ะ รถไม่ได้ทำเครื่องนะคะ ท่านไหนหาตัว 47 อยู่ คันนี้ก็ 300,000 ปลายๆนะคะ ก็มาชมได้นะคะ มาชมมาทดลองขับกันได้ค่ะสำหรับ L4708 SP ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน่อยนะคะกับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ